เราจะมาทำหน้าเนยสดนะคะ เราจะเอามาทาขนมปังถักเปียตัวนี้ค่ะ ค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะใช้เนยมาการีนนะคะ เป็น OP Cake นะคะ OP Cake Grow นะคะ คือครูจะใช้ตัวนี้เลยนะคะ หรือถ้านักเรียนมีตัวอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือเนยสดนะคะ เป็นเนยสดจืดนะคะ ค่ะ เราก็อันนี้คือส่วนผสมก็คือเนยมาการีน 100 กรัม แล้วก็เนยสด50 กรัมนะคะ เราก็เอามารวมกันเลยค่ะ แล้วก็สับให้มันเข้ากันเลยนะคะ สับเนยสดกับมาการีนนะคะ สับให้เข้ากันเลยนะคะ ทำไมต้องใช้เนยมาการีน เพราะว่าเนยมาการีนมันจะไม่ละลายนะคะ เมื่อเจอความร้อนเนยมาการีนจะไม่ละลายจะอยู่ตัวดีนะคะ เราก็ใช้ทั้งเนยสดและก็มาการีนนะคะ ให้มันได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนคนคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้านักเรียนทำเยอะก็สามารถคูณไปได้เลยนะคะ สูตรครูก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาทาขนมปังนะคะ โอเค ได้ประมาณนี้ค่ะ